สวัสดีครับ จ่าเก๋ Channel ครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งข้างหลังครับ เอาพามาชมประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติสุโขทัยครับ เอ้ย ไม่ใช่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สวยงามครับ อายุไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยปีนะ ผมไม่ได้หารายละเอียดมา เพราะว่าผมมาทำงาน มีเวลาไปทำงานก็จะได้แบบเจอสถานที่แบบแปลกๆ สวยๆ งามๆ มาให้ได้รับชมกัน แต่ก็จะไม่ได้เจาะลึกไปมากครับ เพราะว่าเรามาทำงาน บางทีก็ต้องเกรงใจแบบทางเจ้าของแบบที่เรามาด้วย นี่ไง ทางนี้ก็จะเป็นเจดีย์ ผมว่าเป็นเจดีย์ที่สวยงาม ยังสมบูรณ์ จะมี อุ้ย รถกอล์ฟ รถกอล์ฟเนี่ย จะมีรถกอล์ฟพานั่งรอบ นั่งชม ดังนั้นก็จะมีอีกแบบหนึ่ง นี่ อีกแบบหนึ่ง จะเนี่ย อันนี้จะเป็นเช่าขับเองครับ ไอ้รถกอล์ฟ ไอ้คันเล็ก พารอบอุทยานเลย โอ้ นี่จะเป็นต่างชาติครับ นี่ขับเองเลย นี่ เริ่ม พอจะเริ่มไอ้นี่ แดดเริ่มออก ก็จะเริ่มมา นักท่องเที่ยวจะเริ่มมาเที่ยวกันแล้วครับ โอ้โห น่ามาทำงานตั้งแต่เช้าแบบ นี่ ไปแล้วนักต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเข้าไปเดินชม เราชมแค่ข้างนอกพอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำงานต่อ สวยดีนะครับเคยไปเดินที่อยุธยา อยุธยาก็แบบนี้เลย วัดเก่าๆวัดวอพิษวัด อะไรวัดมหาธาตุวัดพวกวัดใหญ่อย่างเงี้ย มีศาลหลักเมืองครับ ใครมาไหว้ โอเคครับเดี๋ยวเรา เข้าไปชมรายละเอียดกันในคลิปเลยครับ ไปกันเลย นี่สวยงามกันมากเลย เหมือนที่อยุธยา ทรงคล้ายๆกันเลย โบราณ อันนี้จะเป็น ของสุโขทัย อันนี้เดี๋ยวรอ ฝั่งนี้ก็มี แถวๆนี้จะเป็นแบบโซนแบบเหมือนอยุธยาเลยขับไปตามถนนจะเจอแบบ ทรง สิ่งก่อสร้างเหมือนสมัยโบราณ มีคลอง ล้อมรอบ เหมือนกันเลย ฝั่งนี้จะเป็นเจดีย์ใหญ่ อันนี้จะเป็นศาลหลักเมือง อ๋อเรายังไม่ได้ไหว้เลย สาธุเราไหว้ตรงนี้นะ นี่จะมีคาถาด้วย นี่ อ๋อนี่มีประวัติด้วยครับ หลักเมืองเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กมีลักษณะฐาน อาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกพื้นสูงได้ นี่อ่านเอานะครับ ไปเดี๋ยว เจดีย์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะผมว่า ยังแบบ สมบูรณ์ดี แต่ผมสงสัยว่าดอกเข็ม นี่น่าจะปลูกใหม่นะผมว่า ไม่น่าจะเป็นของเก่า โบราณ ดอกเข็ม นี่เราขับรถผ่านมาก็จะเจอแบบหลายๆ ที่เป็นเหมือนกันเลย แบบเดียวกันเลย เหมือนกับที่อยุธยาเลย ของแท้ นี่ไม่มีที่ นี่เมื่อวานถ้ามาตอนกลางวัน ต่างชาติจะปั่นจักรยานเยอะมากเลย ต่างชาติจะชอบมามากคิดว่า เยอะมาก นี่อันนี้ก็จะ ห้ามนำจักรยานเข้าไป นี่เป็นโซนที่เรามาทำงานกัน เป็นขาวๆงานวิ่ง ของสุโขทัย เนี่ยผมสงสัยว่ามันเป็น ปลูกใหม่หรือว่า เก่าๆมันจะมีล้อมรอบ เสา ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ ไปเดี๋ยวเราทำงานเดี๋ยวเรา พามาชมประมาณนี้ก่อนใครอยากเห็นของจริง สวยกว่าในรูปแน่นอนครับ ต้องมาเลยที่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สวยมาก ไปแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ